กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม USz Anime เช่นเคยนะ และในคลิปนี้ผมก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องอนิเมะที่มีเรื่องชื่อว่าคักโคยโนะอินาสุเกะรักอลวนคนสลับบ้าน และเรื่องราวเนื้อหาอนิเมะจะเป็นเช่นไรเนี่ย เราก็ไปรับชมกันได้เลย เปิดเรื่องรักอลวนคนสลับบ้านมาเนี่ย คุณหมอก็ได้แสดงความยินดีกับผู้หญิงคนนี้ ว่าลูกที่ออกมาเนี่ยแข็งแรงมากๆเลย ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็ได้ขอเป็นคนพาเด็กไปที่ห้องแรกเกิดนะครับ และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นอุบัติเหตุการสลับตัวของเด็กทั้งสองอะนะ ตัดภาพไปที่ร้านอาหารญี่ปุ่นอุมิโนะพระเอกของเราเนี่ยก็มีชื่อว่านางิอุมิโนะนะครับ น้องสาวที่เพิ่งตื่นเนี่ยก็ได้มาอ้อนพี่ชาย โดยเธอคนนี้มีชื่อว่าซางิอุมิโนะนะครับ คุณแม่ก็ได้มาถามกับนางิว่าเห็นต่างหูแม่หรือเปล่า นางิก็ได้บอกว่าอยู่ที่ชั้นขวาล่างไง เมื่อวานเมาแล้วเอายัดไว้ตรงนั้นเองไม่ใช่เหรอ คุณแม่ก็ได้หันมาบอกกับนางิว่าลูกเองเนี่ยก็รีบเตรียมตัวเข้าเร็วเถอะ พ่อแม่ฝั่งนั้นเองก็อยากจะเจอลูกจนทนไม่ไหวแล้ว และคุณแม่คนนี้เธอก็มีชื่อว่านามิอุมิโนะนะครับ ส่วนคุณพ่อเนี่ยก็มีชื่อว่าโยเฮอุมิโนะ นางิก็ได้ตอบรับและคิดในใจว่าทั้งสองนั่นแหละที่อยากจะเจอลูกแท้ๆใจจะขาดนะนะ นางิที่กำลังดูรูปครอบครัวเนี่ยพ่อกับแม่ก็ได้เดินมาบอกว่า พวกเราจะไปร้านอาหารที่นัดกันไว้ก่อนนะ และคุณแม่ก็ได้มาสุขสันต์วันเกิดนางินะครับ ซึ่งนางิเนี่ยก็เขินเบาๆนะ ในขณะที่นางิกำลังแต่งตัวเนี่ยซาจิก็ได้มาถามกับเขาว่า พี่จะไปเป็นลูกของบ้านโน้นแล้วเหรอ นางิก็ได้ตอบกลับว่าจะบ้าเหรอ พี่โตในบ้านหลังนี้มาตั้ง สิบหก ปีเชียวนะ ผ่านมาขนาดนี้แล้วเนี่ยคิดว่าพี่จะยอมรับพ่อแม่ใหม่ได้หรือไง ซาจิเนี่ยก็คิดไม่ถึงจริง ๆ ว่านางิจะเป็นลูกของคนอื่นนะครับ แต่ก่อนที่นางิจะเดินทางไปห้องสมุดเนี่ยซาจิก็ได้ร้องไห้ขึ้นมาและบอกว่าหนูไม่อยากให้พี่หายไปเลย นางิก็ได้มาปลอบน้องสาวของเขานะครับและบอกว่าถึงแม้ว่าพี่จะได้ไปเจอพวกเขา แต่พี่ก็ไม่คิดจะกลับไปเป็นลูกของบ้านนั้นหรอกนะ ตัดภาพไปอีกทีนางิที่กำลังเดินทางไปที่นัดพบเนี่ยเขาก็ได้พบกับเด็กสาวคนหนึ่งที่ดูเหมือนว่ากำลังจะโดดสะพานน่ะนะ นางิจึงได้รีบเข้าไปช่วยเธอทันที แต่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 ว่า ซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยเธอคนนี้กำลังจัดฉากฆ่าตัวตายนะครับ นางงี้ก็ได้คิดว่านางชนีคนนี้เนี่ยเป็นคนดังหรือไง เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย แต่จริง ๆ แล้วเธออยากจะสร้างเรื่องเพื่อให้พ่อแม่ของเธอยอมรับว่าเธอเนี่ยไม่คิดอยากจะแต่งงานเด็ดขาด นางงี้ก็ได้บอกว่าแสดงว่าก็คล้ายๆกับฉันสินะ หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้แลกเปลี่ยนเรื่องราวของกันและกันนะครับ เธอก็ได้ถามว่านายอายุเท่ากับฉันหรือเปล่า และเธอก็ได้แนะนำตัวนะครับ เธอมีชื่อว่าอามาโนะเอริกะ อยู่ม ห้า โรงเรียนสตรีออฟิอุส นางงี้ที่ค้นหาเจอในอิลูสตาแกรมเนี่ยก็ได้นึกถึงตอนที่เพื่อนๆในห้องพูดถึงเอริกะ ซึ่งในตอนนั้นนางี้ก็ได้คิดว่าน่ารักแบบนี้ดูยังไงเนี่ยก็ใช้แอปแต่งมาแน่นอนเลย แต่พอนางี้ได้พบตัวจริงเนี่ยพี่แกก็ได้คิดว่าไม่ได้ใช้แอปแต่งนี่หว่า ส่วนนางี้ก็ได้แนะนำตัวเขานะครับ เขาบอกว่าเขาชื่ออุมิโนะนางิอยู่ม ห้า เหมือนกัน และเรียนอยู่ที่เมงุโระงาวะ เอริกาที่ได้ยินชื่อโรงเรียนนางิเนี่ยก็ได้บอกกับนางิว่านายน่ะคงฉลาดน่าดูเลยนะ และเอริกาก็ได้ขอให้นางิเนี่ยมาเป็นแฟนกับเธอนะครับ นางิก็งงไปดิว่าเอริกาพูดบ้าบออะไรของเธอ และนางิก็ได้บอกอีกว่า ใครอยากจะเป็นแฟนกับผู้หญิงตัวป่วนจอมเอาแต่ใจอย่างเธอล่ะเอริกาก็ได้บอกว่าแค่แกล้งคบน่ะเพราะเอริกาเนี่ยไม่อยากจะถูกพ่อแม่คุมถุงชนนะครับซึ่งเธอก็ได้คิดแผนดีๆออกนะครับและแผนของเธอก็มีอยู่ว่าเธอจะไปบอกกับพ่อแม่ว่าเธอมีแฟนที่รักปานจะกลืนกินอยู่แล้วแถมเขาก็ยังเป็นคนหัวดีสุดๆและก็ยังมีอนาคตอีกไกลซึ่งเอริกาเนี่ยก็มั่นใจว่าถ้าเป็นแบบนี้เรื่องการแต่งงานก็จะเป็นอันจบแน่นอนนายงี้ก็ได้บอกว่าพลังมโนของเธอเนี่ยมันสุดยอดจริงๆเลยแต่ในความเป็นจริงแล้วแผนนี้ก็ล่มไปแล้วแหละเพราะว่าฉันเนี่ยไม่คิดจะร่วมมือด้วยยังไงล่ะนางิเนี่ยก็ไม่มีเวลาที่จะมาต่อล้อต่อเถียงกับเอริกานะครับเพราะเขาเนี่ยมีนัดที่จะต้องไปพบพ่อแม่จริงๆอะนะเอริกาเนี่ยก็งอนนางิเลยที่ไม่ยอมร่วมมือกับเธอและเอริกาก็ให้นางิดูคลิปที่เขาขย้ำนมของเอริกานะครับและบอกกับนางิว่าถ้าเธอส่งคลิปช็อตขย้ำจังๆไปที่แบบฟอร์มอีเมลโรงเรียนของนายแล้วก็นางิเนี่ยก็ห้ามให้เอริกาทำแบบนั้นนะครับเพราะถ้าทำแบบนั้นลงไปเนี่ยมีหวังในการเป็นเรื่องใหญ่จนถึงหูของพ่อแม่จริงๆของเขาแน่นอนซึ่งก็ทำให้นางิเนี่ยต้องยอมช่วยเหลือเอริกานะครับนางิก็ได้ถามว่าแกล้งเป็นแฟนเนี่ยจะต้องทำยังไงเพราะวันๆนางิเนี่ยเอาแต่อ่านหนังสือนะส่วนเอริกาเนี่ยก็เอาแต่ search หาข้อมูลและพอพบข้อมูลเนี่ยเอริกาก็ได้บอกว่ามันเขียนไว้ว่าต้องทำอย่างว่าด้วยแหละนางิเนี่ยก็เลยเข้ามาแย่งมือถือเอริกาทำให้เอริกาเนี่ยเผลอกดถ่ายรูปไปนะครับและนางิเนี่ยก็ได้บอกให้เอริกาเอารูปที่ถ่ายกับเขาให้พ่อแม่ดูก็น่าจะหมดเรื่องแล้วนี่แต่รูปที่เผลอถ่ายเมื่อกี้เอริกาก็ไม่ประทับใจจึงเรียกให้นางิเนี่ยมาถ่ายรูปใหม่นะครับแต่ว่ากลิ่นของเอริกาเนี่ยก็หอมเกินห้ามใจจริงๆแถมเอริกาเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาไม่อยากถ่ายรูปแบบนี้เหมือนลากคนข้างถนนแถวนี้มาถ่ายยังไงก็ไม่รู้ซึ่งก็ด่าการแต่งตัวพระเอกนั่นแหละซึ่งเอริกาเนี่ยก็ได้ลากนางิไปร้านเสื้อผ้านะครับพอเอริกาได้ชุดตามที่เธออยากได้แล้วเนี่ยเธอก็ได้จ่ายเงินด้วยบัตรเครดิตของเธอและราคาชุดทั้งหมดเนี่ยก็ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน เยนนะครับทำให้นางิเนี่ยคิดในใจว่านางชะนีคนนี้ทำไมรวยจังเอริกาก็ได้บอกว่าชุดนั้นให้เป็นการตอบแทนนายเอาไปเลยก็แล้วกันหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มาถ่ายรูปกันนะครับซึ่งเอริกาเนี่ยก็อยากให้ถ่ายประมาณว่าเด็กแนวโยโย่อะไรทำนองนั้นนะนะและเอริกาเลยบอกให้นางิเนี่ยทำท่าทางให้มันดุดันกว่านี้หน่อยสิซึ่งรูปที่ถ่ายออกมาเนี่ยก็ตามนั้นแหละ นางิที่นึกถึงราคาเสื้อผ้าก็ได้คิดอีกว่าหรือว่าเอริกาเนี่ยจะเป็นลูกของคนมีอิทธิพลกันนะนางิก็ได้ถามกับเอริกาว่าหรือว่าเธอเป็นลูกของยากุซ่าเอริกาก็ได้ตอบกลับว่าเคยโรงแรมยักษ์ใหญ่นะเฮ้ยโล่งอกไปทีแล้วไอ้ท่าทางดุดันที่ให้นางิทำนั้นก็เพื่อที่จะการันตีให้กับพ่อแม่ว่าแฟนของเอริกาเนี่ยสามารถดูแลเธอได้แต่เอริกาก็ได้บอกว่าไม่ว่ารูปไหนเนี่ยก็ดูไม่เป็นธรรมชาติเอาซะเลยเพราะว่ารูปถ่ายนั้นสามารถถ่ายทอดบรรยากาศณห้วงเวลานั้นได้แล้วอีกอย่างเนี่ยความรู้สึกของคนถ่ายและคนถูกถ่ายเนี่ยก็ถือเป็นบรรยากาศเหมือนกันซึ่งเอริกาเนี่ยก็ได้ตัดสินใจเลือกรูปแรกสุดที่พวกเขาถ่ายกันนะครับเพราะว่ารูปนี้พวกเขาดูสนิทกันที่สุดแล้วนางิเนี่ยก็เขินในความน่ารักของเอริกาเบาๆนะแต่พอเอริกาส่งรูปให้คุณพ่อดูเนี่ยคุณพ่อก็ได้ส่งข้อความกลับมาว่ามุกตลกจังเลยนะลูกใกล้ถึงเวลาแล้วรีบกลับมานะและแผนการนี้ก็ดูจะล้มเหลวไม่เป็นท่าเลยนะครับเอริกาก็ได้บอกกับนางิว่าถ้าเป็นแบบนี้เราควรทำเรื่องอย่างว่าแล้วแหละแต่จู่ๆพวกแฟนคลับของเอริกาเนี่ยก็ได้มาโวยวายเรื่องที่เอริกามีแฟนนะครับซึ่งคนพวกนี้เนี่ยก็เป็นเด็กจากโรงเรียนข้างๆและก่อนที่พวกเขาจะรู้ว่าเอริกาเป็นใคร พวกเขาก็ได้ตามตื้อเอริกาไม่เลิกและสร้างปัญหาให้เธอสุดๆเลยนะครับพวกมันเนี่ยก็ได้ถามว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครกันเอริกาตันนางิก็ได้ตอบกลับว่าฉันเป็นแฟนตามสัญญาของคุณอามาโนะซึ่งพวกมันเนี่ยก็ไม่พอใจมากๆที่นางิพูดแบบนั้นและมันก็ได้เข้ามาชกนางิแต่นางิเนี่ยก็ได้สวนกลับทันทีซึ่งหลังจากนั้นพวกมันก็ได้รีบเผ่นหนีไปนางิก็ได้บอกว่าคติประจำบ้านอุมิโนะถ้ามีใครมาหาเรื่องก็ต้องซัดมันให้เรียบเอริกาที่เห็นก็อยากจะต่อยบ้างนะครับซึ่งเธอเนี่ยก็อยากจะต่อยหน้าเจ้าบ่าวที่จะไปพบอะนะเพราะเธอคิดว่าหากเธอต่อต้านสุดตัวพ่อแม่คงจะไม่พูดเรื่องแต่งงานอีกแน่นอนและหลังจากนั้นคนขับรถก็ได้มารับตัวเอริกานะครับเอริการู้สึกขอบคุณนางิมากๆสำหรับวันนี้และรับปากว่าจะลบคลิปนั้นให้และวันนี้เอริกาก็รู้สึกเหมือนว่าได้มาเดทนะครับซึ่งเธอเนี่ยก็รู้สึกสนุกมากๆเลยเอริกาได้บอกกับนางิว่าถ้าเจ้าบ่าวของฉันเป็นนางิคุงเนี่ยก็คงจะดีสินะซึ่งหลังจากที่เอริกาไปเนี่ยนางิก็ได้พูดว่าเรื่องนี้ฉันขอผ่านดีกว่าแต่พี่แกเนี่ยก็เขินนะเว้ยที่ได้ยินแบบนั้นน่ะตัดภาพไปที่สถานที่นัดพบชายหญิงสองคนนี้เนี่ยก็คือพ่อแม่แท้ๆของนางินะครับโดยพ่อเนี่ยมีชื่อว่าโซอิจิโร่อามาโนะส่วนคุณแม่เนี่ยก็มีชื่อว่าริสโกะอามาโนะนะครับคุณแม่นามิก็ได้บอกกับนางิว่าแม่มีเรื่องที่ไม่เคยบอกลูกมาก่อนซึ่งพวกเราทั้งสี่คนเนี่ยได้ตกลงกันไว้ว่าจะให้ลูกทั้งสองคนแต่งงานกันจะได้เป็นลูกของทั้งสองบ้านไปเลยยังไงล่ะคุณแม่ริสโกะเนี่ยก็ได้บอกว่าจะเป็นลูกแท้ๆหรือว่าลูกเลี้ยงเนี่ยพวกเราก็รักเหมือนกันคุณพ่อโซอิจิโร่เนี่ยก็ได้พูดเสริมว่าตอนที่ส่งรูปมาก็รู้สึกตกใจไม่นึกเลยว่าทั้งสองคนเนี่ยจะเป็นแฟนกันซึ่งลูกสาวที่ได้ไปอยู่กับครอบครัวอามาโนะเนี่ยก็คือเอริกานั่นเองนะครับผมเอริกาก็ได้ทำตามสัญญาที่เธอเคยพูดไว้กับนางิว่าจะต่อยหน้าเจ้าบ่าวนะตัดภาพไปที่โรงเรียนถึงแม้ว่านางิจะมีคู่มั่นอยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะทำไม่ได้เนี่ยก็คือเขาอยากจะเอาชนะหญิงสาวที่เป็นที่หนึ่งของชั้นปีนะครับซึ่งเธอเนี่ยก็มีชื่อว่าเซงาวะฮิโร่และถ้าหากนางิได้ขึ้นมาเป็นที่หนึ่งเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะสารภาพรักกับเซงาวะนะครับซาจิที่นึกขึ้นได้ว่านางิไม่ใช่พี่แท้ๆของตัวเองและเอริกะที่ได้รู้ว่านางิเนี่ยคือคู่มั่นของเขาแล้วพวกเขาจะดำเนินชีวิตต่อไปยังไงก็ต้องติดตามรับชมกันต่อไปนะครับตัดภาพไปอีกทีคุณแม่นามิก็ได้บอกกับนางิว่าต่อจากนี้ไปต้องกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆนะแต่นางิเนี่ยก็ได้ต่อต้านการแต่งงานในครั้งนี้สุดขั้วเลยนะครับคุณพ่อโยเฮเนี่ยก็แบบว่าแลกหมัดกันหน่อยไหมคุณแม่นามิก็ได้ถามว่าถ้างั้นลูกมีเหตุผลที่ไม่อยากจะมั่นงั้นเหรอซึ่งเหตุผลจริงๆของนางิก็คือการที่จะไปสารภาพรักกับเซงาวะนะครับแต่เขาก็ไม่ได้บอกคุณแม่ออกไปตรงๆคุณแม่นามิเลยบอกว่าถ้าเอริกาจังมาเมื่อไหร่เนี่ยก็คุยเป็นเพื่อนเขาด้วยนะนางิเนี่ยก็ได้เข้าใจว่าพ่อแม่คงจะเป็นคนชวนมาแง่งๆเลยเขาก็ได้ปัดให้พ่อแม่เนี่ยเป็นคนรับผิดชอบนะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยเอริกาเป็นคนที่อยากจะมาบ้านของนางิด้วยตัวเองเลยนะครับซึ่งนางิเนี่ยก็ได้คิดไปเองว่าหรือว่าคุณเอริกาเนี่ยอยากจะแต่งงานกับเราจริงๆเหรอเนี่ยพี่แกเนี่ยจึงได้ถือโอกาสนี้จะปฏิเสธการแต่งงานกับเอริกาโดยตรงและจริงๆแล้วนางิเนี่ยก็มีคนในดวงใจอยู่แล้วก็คือเซงาวะนะครับแต่จู่ๆซาจิก็ได้เข้ามาคุยกับนางิซึ่งซาจิเนี่ยก็สงสัยว่า คนดังแถมรวยระดับนั้นทำไมต้องมาสุงสิงครอบครัวยาจกแบบบ้านเราด้วย นางิก็ได้บอกว่าอย่าพูดแบบนั้นเลยนั่นมันพี่แท้ๆของเธอนะทำให้ซาจิเนี่ยรู้สึกไม่พอใจก็ได้ปาหมอนใส่และบอกกับนางิว่าอย่าพูดแบบนั้นหนูไม่อยากได้ยินหลังจากนั้นนางิก็ได้ทำความสะอาดบ้านและคิดว่านี่มันถึงเวลานัดตั้งชั่วโมงกว่าแล้วทำไมยังไม่โผล่มาอีกนางิที่เปิดประตูบ้านออกไปเนี่ยก็เจอกับเอริกาที่อยู่หน้าบ้านซึ่งเอริกาเนี่ยก็มานั่งรออยู่ตรงนี้นานแล้วนะครับนางิก็ได้บอกว่าทำไมไม่กดกริ่งหรือว่าตะโกนเรียกเล่าหลังจากที่เข้ามาในบ้านเนี่ยนางิก็ได้บอกให้เอริกาหาที่นั่งเองเลยนะครับซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะนั่งตรงไหนก็เลยนั่งชั้นวางของนะแถมยังไม่ถอดรองเท้าอีกด้วยนะเออหลังจากที่ได้นั่งกันแล้วนางิก็ได้คิดในใจว่าตอนแรกตั้งใจจะบอกเอริกาเรื่องยกเลิกการมั่นแต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยนางิกลับพูดมันไม่ออกนะครับเอริกาก็ได้บอกกับนางิว่าวันนี้เธออยากจะขอลองดูบ้านของนางินางิก็ได้ตอบกลับว่าเออตามสบายเลยแต่เอริกาเนี่ยก็ได้บอกว่าแล้วอยู่ไหนล่ะซึ่งนางิเนี่ยก็ได้ตอบกลับว่าก็อยู่ที่นี่ไงแต่เอริกาที่ได้ยินนางิบอกว่าที่นี่คือบ้านเนี่ยเธอก็ตกใจเลยแถมว่านางิอีกว่าเลิกโกหกเธอได้แล้วซึ่งหลังจากนั้นเอริกาก็ได้เริ่มสำรวจบ้านของนางิทุกซอกทุกมุมเลยนะครับแต่สีหน้าของเอริกาก็ทำให้นางิคิดว่าหรือว่าเธอไม่ชอบบ้านของเรานะแต่ก่อนที่นางิจะบอกเรื่องการยกเลิกการมั่นเอริกาก็ได้ตัดสินใจพานางิไปดูบ้านของเธอนะครับซึ่งนอกจากบ้านหลังนี้แล้วเอริกาก็ยังมีบ้านพักตากอากาศในประเทศอีกสามหลังต่างประเทศอีกสามหลังแต่ส่วนใหญ่แล้วเอริกาก็อาศัยอยู่ที่นี่นะครับนางิที่ได้ยินเนี่ยก็อึ้งจนพูดไม่ออกเลยไม่ว่าจะเป็นห้องครัวห้องน้ำอ่างอาบน้ำห้องนั่งเล่นหรือแม้แต่สวนหลังบ้านขนาดบ้านน้องหมาเนี่ยก็แทบจะเท่าบ้านนายงี้เลยนะครับนายงี้ก็ได้คิดว่าซึ่งถ้าเกิดสลับกลับมาหาพ่อแม่จริงๆเนี่ยนายงี้ก็ได้คิดว่าเอริกาคงรับบ้านหลังนั้นไม่ได้แน่ๆเลยและตัวเขาเนี่ยคงจะได้เป็นเซเลบดังๆอ่ะนะแต่ก่อนที่นายงี้จะพูดอะไรออกไปเนี่ยเอริกาก็ได้บอกว่าเธอจะไม่แต่งงานกับนายงี้หรอกนะซึ่งนายงี้เองก็ไม่อยากจะแต่งงานกับเอริกานะครับแถมเอริกาเนี่ยก็ไม่ชอบการคุมถุงชนเพราะมันหมดยุคที่จะต้องทำอะไรแบบนั้นไปแล้วนายงี้ก็สงสัยว่าทำไมถึงไปที่บ้านของเขาล่ะเอริกาก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วเธออยากจะไปหาพ่อแม่นะและนายงี้ก็ได้บอกว่าพ่อแม่ฉันเปิดร้านอาหารกว่าจะกลับเนี่ยก็ดึกๆนู่นแหละเอริกาก็เลยขอให้นายงี้เนี่ยพาไปดูร้านอาหารที่ว่านั้นนะครับเพราะว่าเอริกามีเรื่องที่อยากจะคุยกับนามิและโยเฮนะตัดภาพไปที่ย่านการค้าเมืองมอนชิโร่และร้านอาหารญี่ปุ่นอุมิโนะหลังจากที่ทั้งสองเดินทางมาถึงร้านอาหารแล้วเนี่ยคุณแม่นามิก็ได้บอกว่าไหนๆก็มาแล้วกินข้าวเย็นกันหน่อยไหมเอริกาเนี่ยก็เริ่มสำรวจตรวจตราภายในร้านใหญ่เลยนะครับนางิเนี่ยก็เริ่มระแวงแล้วว่าเอริกาเนี่ยจะทำอะไรแปลกๆแน่ๆเลยจู่ๆเอริกาก็ได้โวยวายขึ้นมาว่าหนูจะไม่แต่งงานเด็ดขาดเอริกาได้บอกกับพ่อแม่ว่าเก็บปากไว้กินข้าวดีกว่าไหมจะมาบงการชีวิตกันตามใจชอบแบบนี้ได้ไงฮะคิดว่าลูกตัวเองเนี่ยไม่มีสิทธิ์เป็นของตัวเองหรือไงต่อให้ต่อยกันสักตั้งเนี่ยฉันก็ไม่ยอมทำตามหรอกนะซึ่งหลังจากนั้นพ่อแม่และเอริกาเนี่ยก็เดือดกันสุดๆเลยแต่นั่นก็เป็นความมโนและคิดไปเองของนางินะครับเอริกาที่อยากจะเข้าห้องน้ำเนี่ยนางิก็ได้บอกว่าเชิญทางนั้นเลยหลังจากที่เอริกาไปเข้าห้องน้ำนางิก็ได้คิดว่าถ้าเอริกาคิดจะทำอะไรไม่ดีขึ้นมาแล้วก็เขาจะต้องรีบห้ามเธอไว้ให้ได้หลังจากที่เอริกากลับมาจากห้องน้ำลูกค้าที่เห็นความน่ารักของเธอเนี่ยก็ได้แซวใหญ่เลยนะคุณแม่นามิก็ได้บอกว่า เด็กคนนี้เป็นคู่หมั้นของนางินะลูกค้าทั้งสองที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ได้ขอดื่มฉลองแสดงความดีใจให้กับตระกูลอุมิโนะนะครับนางิที่เหลือไปเห็นซาจิก็ได้ชี้ให้ซาจิเนี่ยเข้าไปห้ามทีแต่ว่าซาจิเนี่ยก็ไม่ฟังนางินะครับและเมนูที่พ่อแม่ภูมิใจนำเสนอก็คือหมูผัดขิงนั่นเองนางิที่เห็นสีหน้าของเอริกาก็ได้คิดว่าคนอย่างเธอเนี่ยคงไม่กล้ากินอาหารแบบนี้แน่นอนซึ่งพอเอริกากินเข้าไปเนี่ยเธอก็ได้บอกว่าอร่อยนะครับคุณแม่นามิก็ได้เข้ามาพูดว่าหน้าด้านข้างของเอริกาจังเหมือนซาจิน้องสาวแท้ๆของเธอเปียบเลยคุณพ่อโยเฮก็ได้เสริมด้วยว่าจมูกก็โด่งเป็นสันชัดเจนซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็อยากจะให้เอริกาได้มาลองอาศัยอยู่บ้านกับพวกเขาและใช้ชีวิตด้วยกันนะครับแต่จู่ๆเอริกาก็ได้พูดขึ้นว่าหนูขอตัวกลับก่อนนะคะและวิ่งออกจากร้านไปคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยก็งงนะครับว่าเธอไม่พอใจอะไรหรือเปล่านะนางี้ที่วิ่งตามออกมาเนี่ยก็ได้ถามว่าทำไมจู่ๆถึงวิ่งออกมาล่ะไหนว่ามีเรื่องที่อยากจะบอกพวกท่านไม่ใช่เหรอเอริกาที่ร้องไห้เนี่ยก็ได้บอกว่าทำไมเธอถึงพูดไม่ออกกันนะว่าอยากจะสนิทกับพ่อแม่ให้มากกว่านี้ซึ่งเอริกาเนี่ยก็รู้สึกสับสนและทำตัวไม่ถูกเลยนะครับทั้งๆที่พ่อแม่แท้ๆของเธอต้อนรับและให้ความอ่อนโยนกับเธอขนาดนั้นอีกทั้งเธอก็ยังมีความกลัวว่าถ้าทำอะไรไม่ถูกลงไปแล้วก็จะทำยังไงและถ้าถูกเกลียดขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงดีนางี้ที่เห็นเอริการ้องไห้ฟูมฟายก็ได้บอกว่าไม่ต้องบอกว่าอยากจะสนิทมากกว่านี้หรอกพ่อแม่ฉันน่ะไม่ใช่คนคิดมากกับเรื่องแค่นั้นหรอกนะเธอไม่ต้องเกรงใจพวกท่านก็ได้นางี้จึงได้ชวนเอริกาเนี่ยกลับไปที่ร้านอีกครั้งซึ่งหลังจากที่เอริกากลับมาเนี่ยคุณแม่นามิก็ได้เข้ามาโอบกอดเธอแถมคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ยังทำเมนูอร่อยๆให้ทานอีกด้วยหลังจากที่ทานข้าวเสร็จคุณพ่อคุณแม่ก็อยากจะให้เอริกาเนี่ยค้างที่บ้านนะครับแต่เอริกาก็ไม่อยากให้พ่อโซอิจิโร่เนี่ยเป็นห่วงและบอกให้นางิไปส่งเธอที่ถนนใหญ่นะครับส่วนซาจิที่กำลังล้างจานอยู่ก็ได้คิดว่าคนคนนั้นคือพี่สาวแท้ๆของฉันงั้นเหรอทางด้านเอริกากับนางิเอริกาก็ได้ขอบคุณนางิและบอกว่าเป็นเพราะนายแท้ๆฉันถึงได้สนุกขนาดนี้แถมยังได้สนิทกับพ่อแม่ขึ้นด้วยเอริกาก็ได้ถามกับนางิว่านายมีเรื่องอยากจะคุยกับฉันไม่ใช่เหรอแล้วอีกอย่างถ้านายไม่คิดจะขอฉันแต่งงานทำไมต้องทำท่าทางลุกลี้ลุกลนด้วยล่ะซึ่งพอเอาเข้าจริงๆเนี่ยนางิก็พูดคำคำนั้นไม่ออกเลยนะครับและคุณพ่อโซอิจิโร่ก็ได้มารับเอริกาคุณพ่อก็ได้ถามว่าไปเที่ยวบ้านนางิเป็นยังไงบ้างเอริกาก็ได้ตอบกลับว่าสนุกมากๆเลยแถมหมูผัดขิงเนี่ยก็ยังอร่อยอีกด้วยและคุณพ่อโซอิจิโร่ก็ได้ขอบคุณนางิและถามว่าเอริกาโอเคไหมซึ่งนางิเนี่ยก็งงกับคำถามของคุณพ่อนะครับคุณพ่อก็ได้บอกว่าก็คบกันอยู่ไม่ใช่เหรอพวกเขาที่ได้ยินเนี่ยก็ได้รีบบอกคุณพ่อทันทีว่าเรื่องที่พวกเขาคบกันเนี่ยเป็นเรื่องโกหกเพื่อเอาตัวรอดเท่านั้นคุณพ่อที่ได้ยินเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพราะว่าเขานั้นรู้อยู่แล้วและคุณพ่อโซอิจิโร่เนี่ยก็ได้บอกให้ทั้งสองนั้นขึ้นรถมาก่อนและที่ที่คุณพ่อพามาเนี่ยก็คือบ้านหลังใหญ่หลังนึงและป้ายหน้าบ้านเนี่ยก็ได้เขียนว่าอามาโนะอุมิโนะและตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนางิและเอริกาก็จะต้องอาศัยอยู่ด้วยกันสองสัปดาห์นะครับคุณพ่อโซอิจิโร่ก็ได้บอกว่าฝากลูกสาวของพ่อด้วยนะนางิคุง นางิที่ได้เห็นสภาพบ้านที่ได้มาอยู่เนี่ยประสาทก็แทบจะกินเลยอะนะว่าทำไมต้องถูกจับมาอยู่ก่อนแต่งด้วยละเนี่ยนางิถึงกับด่าพ่อของเอลิกาเลยนะว่าต้องเพี้ยนไปแล้วแน่ๆเลยที่ทำแบบนี้แต่เอลิกาก็ได้เตือนสตินางิว่านั่นก็คือพ่อของนายเหมือนกันนะเอลิกาก็ได้บอกว่าคุณพ่อก็เป็นแบบนี้แต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนิสัยที่ไม่เปิดช่องให้อีกฝ่ายขัดขืนเนี่ยนางิก็ได้เปิดแผนที่และคิดว่าระยะทางแค่นี้ก็คงจะเดินไหวแต่คุณแม่นามิก็ได้ส่งข้อความมาบอกว่าแม่รู้เรื่องแล้วนะสองสัปดาห์นี้ก็ช่วยสนิทกับเอลิกาให้มากขึ้นด้วยล่ะซึ่งพอเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยคุณแม่กลับดีใจสุดๆเลยนะครับซาจิก็ได้ส่งข้อความมาบอกว่าไปตายรัวๆเลยอะนะนางิที่คิดจะคุยกับคุณพ่อโซอิจิโร่เนี่ยก็ได้ขอเบอร์คุณพ่อจากเอลิกาเอลิกาก็ได้บอกว่าโทรไปก็เปล่าประโยชน์ซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็ได้ส่งข้อความมาหานางิว่าขอโทษที่จู่ๆพาตัวเธอมาแบบนี้ไว้ครั้งหน้าเราค่อยคุยกันใหม่นะจากพ่อแท้ๆของเธอซึ่งเอลิกาเนี่ยก็เป็นคนจัดแจงห้องว่าเธอจะไปอยู่ห้องในสุดชั้นสองนะครับและเธอก็ได้บอกกับนางิว่านายพอจะเข้าใจหรือยังล่ะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนแบบนั้นขืนถ้าหากพวกเราตามน้ำไปมากกว่านี้แล้วก็มีหวังโดนจับแต่งงานแน่นอนเพราะงั้นเอลิกาจึงได้ตั้งกฎของบ้านหลังนี้ขึ้นมานั่นก็คือห้ามยุ่งเกี่ยวกับอีกฝ่ายโดยเด็ดขาดนายงี้ก็เห็นด้วยกับกฎของเอลิกานะครับหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้แยกย้ายกันไปพักผ่อนและหลังจากนั้นสองสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเป็นการสอบวัดระดับของนางงี้พอดีนางงี้ที่ฉุดคิดขึ้นมาว่าถ้าสถานการณ์แบบนี้กับสภาพแวดล้อมที่ไม่มีใครคอยมารบกวนเนี่ยแถมยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันก็จะสามารถทำให้เขาสามารถอ่านหนังสือได้อย่างเต็มที่สินะและหนังสืออ้างอิงก็ใช้โทรศัพท์แทนน่าจะไหว นางงี้ก็ได้คิดว่าแบบนี้การสอบวัดระดับครั้งหน้าเขาคงจะได้เป็นอันดับหนึ่งแน่นอนและเขาก็จะไปสารภาพรักกับเซงาวะตัดภาพไปเช้าวันถัดไปนางงี้ที่กำลังสลึมสลืออยู่บนที่นอนเนี่ยจู่ๆเอลิกาก็ได้ร้องเสียงดังขึ้นมาทำให้นางงี้เนี่ยต้องรีบวิ่งไปดูแต่แต่แต่ว่า เฮ้ยแทบปีไม่ทันเลยเว้ยเฮ้ยซึ่งสิ่งที่ทำให้เอลิการ้องกรี๊ดเนี่ยก็คือจิ้งจกตัวนี้นะครับแต่สภาพของนางิเนี่ยก็แย่กว่าเอลิกาอีกนะเออเอลิกาที่เห็นนางิเป็นแบบนั้นเธอก็จัดการเองซะเลยและบอกอีกว่าเห็นสภาพของนางิคุงเมื่อกี้แล้วฉันว่าฉันทำเองดีกว่านางิเนี่ยก็แบบว่าขออภัยครับตัดไปอีกทีนางิที่เพิ่งกินข้าวเสร็จเนี่ยเขาก็รู้สึกสงสัยว่าเอลิกากินอะไรหรือยังแต่นางิที่เห็นเอลิกาเนี่ยเขาก็สบายใจและเขาก็ได้คิดว่าโทรศัพท์น่ะไม่ได้มีไว้เพื่อเล่นโซเชียลอย่างเดียวหรอกนะแต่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 แบตหมดเฉยเลยเฮ้ย แถมที่ชาร์จของนางิเนี่ยก็ไม่ได้เอามาอีกด้วยนะเออแต่จู่ๆก็ได้มีคนมาส่งของให้กับเอลิกานะครับนางิเลยฉวยโอกาสนี้แอบฟังที่เอลิกาพูดซึ่งเอลิกาที่เห็นอุปกรณ์การเรียนและที่ชาร์จแบตที่เธอมีติดตัวอยู่แล้วเธอก็ได้พูดว่าขยะพวกนี้เนี่ยไม่เห็นจำเป็นต้องส่งมาเลยแต่นั่นก็เป็นสิ่งของสำคัญที่นางิอยากจะได้นะครับแต่เมื่อนางิที่กำลังจะเข้าไปคุยกับเอลิกาเนี่ยเขาก็ได้นึกถึงกฎที่พวกเขาตั้งขึ้นมาว่าห้ามยุ่งเกี่ยวกับอีกฝ่ายโดยเด็ดขาดแต่นางิก็ต้องจำยอมคุกเข่าขอร้องเอลิกาเพื่อที่จะยืมของจากเอลิกานะครับและเขาก็ได้บอกว่าสำหรับเขาแล้วขยะที่เอลิกาว่านั้นเปรียบดังสมบัติล้ำค่าเลยก็ว่าได้ถ้าไม่มีหนังสือเรียนเขาคงไม่เป็นอันทำอะไรในช่วงวันหยุดแสนมีค่าวันนี้แน่นอนเอลิกาที่ไม่ได้อะไรมากมายเนี่ยเธอจึงให้นางิยืมของนะครับแต่ว่า นางิเนี่ยจะต้องทำงานเป็นผู้ช่วยในการถ่ายรูปของเอลิกาก่อนนะครับถ้าหากไม่ตั้งใจทำงานเนี่ยเอลิกาก็จะเอาขยะพวกนี้ไปทิ้งอะนะเอลิกาจึงบอกให้นางิเนี่ยช่วยขึ้นไปถ่ายรูปเธอจากมุมสูงจากเก้าอี้ทีซึ่งนางิที่ทำหน้าที่เป็นตากล้องเนี่ยก็เริ่มใจเกเรซะแล้วนะและนางิก็เริ่มเห็นความน่ารักของเอลิกาขึ้นมาหน่อยๆแล้วนะครับผมเอลิกาที่เห็นความใจเกเรของนางิก็ได้เข้ามาดูให้ซะเลยแต่ก็ทำให้นางิเนี่ยตกใจจนทำให้เขานั้นตกจากเก้าอี้และทำให้พวกเขาเนี่ยเผลอได้รูปคู่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับหลังจากนั้นเอลิกาก็ได้บอกให้นางิไปถ่ายรูปเธอข้างนอกกับธรรมชาติบ้างไม่ว่าจะถ่ายยังไงเนี่ยก็ไม่มีรูปถูกใจเอลิกาเลยนะครับนางิก็ได้คิดว่าถ้าขืนเป็นแบบนี้เขาคงไม่ได้อ่านหนังสือแน่ๆเลยเอลิกาจึงได้ชวนนางิเนี่ยไปถ่ายตรงต้นไม้ต่อนะครับเอลิกาที่กำลังวิ่งไปนางิก็ได้เอาน้ำฉีดใส่และถ่ายรูปเอลิกาเอลิกาก็งงสิว่านางิทำอะไรของเขานางิจึงได้บอกว่าก็รีบถ่ายรีบเสร็จยังไงล่ะและยื่นรูปถ่ายให้เอลิกาดูซึ่งเอลิกาเนี่ยก็ชอบรูปนี้มากๆเลยนะครับและได้บอกว่าแบบนี้ได้ยอดไลค์ถล่มทลายแน่ๆเลยเธอจึงได้ขอร้องให้นางิถ่ายรูปให้ต่ออีกนะครับแต่นางิก็ได้ปฏิเสธเอลิกาไปทำให้เอลิกาเนี่ยงอนนางิและพวกเขาก็เริ่มฉีดน้ำกันไปมานะครับหลังจากที่สนุกกันพอแล้วเอลิกาก็ได้ถามกับนางิว่าทำไมนางิคุงถึงอยากเรียนมากขนาดนั้นนายน่ะคงไม่ได้ชอบเรียนมาตั้งแต่เกิดใช่ไหมล่ะแล้วเหตุผลที่ทำแบบนั้นคืออะไรนางิก็ได้บอกว่าเธอก็เห็นที่บ้านของฉันแล้วใช่ไหมล่ะฉันน่ะอยากให้พ่อแม่ได้อยู่สบายในสักวันหนึ่งและนางิก็ได้ถามกับเอลิกาคืนบ้างว่าทำไมต้องเอาตัวเองไปผูกติดในโซเชียลด้วยล่ะเอลิกาก็ได้บอกว่าอินเทอร์เน็ตน่ะสามารถเชื่อมต่อคนทั่วโลกเข้าด้วยกันได้และถ้าหากวันหนึ่งฉันมีชื่อเสียงขึ้นมาเรื่องของฉันเนี่ยคงไปถึงหูเขาสักวันหนึ่งเพราะเอลิกาเนี่ยมีคนที่เธออยากให้เขารับรู้การมีตัวตนของเอลิกาอยู่นะครับแต่คนที่ว่านั้นเอลิกาก็ไม่ได้บอกนางิเพราะมันเป็นความลับแหละนะหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปนั่งกินข้าวด้วยกันซึ่งนางิเนี่ยก็เป็นคนจัดการทำอาหารเองเลยนะครับและก็แน่นอนว่าฝีมือของนางิเนี่ยก็อร่อยไม่แพ้พ่อแม่เลยเอลิกาก็ได้บอกว่าจะว่าไปแล้วของของนางิคุงก็มาส่งแล้วนะแถมมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วด้วยซึ่งก็กลายเป็นว่านางิเนี่ยเสียวันหยุดฟรีๆไปโดยไม่ได้อ่านหนังสือเลยนะครับตัดภาพไปอีกทีนางิที่รีบไปโรงเรียนเนี่ยเอลิกาที่ตื่นสายก็ได้โวยวายเลยว่าทำไมไม่มาปลุกกันล่ะแต่ชุดที่เอลิกาใส่ออกมาเนี่ยนางิก็เริ่มใจเกเรอีกแล้วนะครับตัดภาพไปที่โรงเรียนการประกาศสงครามสอบวัดผลชิงที่หนึ่งของชั้นเรียนเนี่ยระหว่างนางิกับเซงาวะกลายเป็นข่าวโด่งดังเฉยเลยนะครับแต่ทว่าทุกคนต่างพูดต่างๆนานาให้กับนางินะครับแต่นางิก็ไม่ได้สนใจคำพูดเหล่านั้นเขามีเป้าหมายที่จะได้ที่หนึ่งและไปสารภาพรักกับเซงาวะและถ้าหากนางิมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วก็พ่อแม่เนี่ยอาจจะคิดเรื่องงานแต่งงานของเขาก็เป็นได้แต่จู่ๆในล็อกเกอร์ของนางิเนี่ยก็ได้มีจดหมายฉบับหนึ่งซึ่งจดหมายนั้นก็เป็นของเซงาวะเขียนให้กับนางินะครับข้างในเนี่ยได้ระบุไว้ว่าอุมิโนะนางิฉันมีเรื่องอยากจะบอกเธอหลังเลิกเรียนฉันจะรออยู่ที่ดาดฟ้านะนางิก็ได้คิดว่าสงสัยเขาจะโดนแกล้งอีกแล้วแต่นางิก็ได้เหลือไปเห็นสีหน้าและท่าทางของเซงาวะทำให้พี่แกเนี่ยเริ่มคิดไปต่างๆนานาอีกแล้วนะครับตัดภาพไปช่วงพักเที่ยงพวกที่เอาการสอบของนางิไปเป็นการพนันและพวกเด็กเนิร์ดที่ไม่ชอบนางิเนี่ยบ้างก็ต่างมาให้กำลังใจเพื่อหวังผลประโยชน์บ้างก็มาพูดแต่กำลังใจนางินะครับแต่นางิก็ไม่ได้สนใจอะไรพวกนั้นและเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเซงาวะที่เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยเธอมีความอ่อนโยนและเป็นกันเองมากๆการกีฬาก็เก่งเป็นเลิศไม่ว่าคนไหนจะมาสารภาพรักกับเธอต่างก็ถูกปฏิเสธไม่รู้ตั้งกี่คนนางิก็ได้คิดว่า คนระดับนั้นไม่มีทางมาสารภาพรักกับเขาหรอกและท่าทางที่มองนางิตอนนั้นก็อาจจะเป็นห่วงนางิที่จะถูกลุมแกล้งแค่นั้นละมั้งซึ่งจดหมายที่ลายมือไก่เขี่ยขนาดนี้นางิก็ไม่คิดว่าจะเป็นของเซงาวะจริงๆนะครับและผลคะแนนรวมสอบวัดระดับที่หนึ่งจากสองร้อยสี่สิบสองคนคนที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยก็คือนางิคุงนะครับทำให้นางิเนี่ยคิดว่าคุณเซงาวะรู้ตัวว่าตัวเองจะแพ้เพราะงั้นเธอเลยจะสารภาพรักกับเราเหรอนางิก็ได้รีบไปค้นหาจดหมายที่เขาทิ้งไว้นะครับตัดภาพไปหลังเลิกเรียนเซงาวะที่ขึ้นไปบนดาดฟ้าก็ได้พบกับนางิคุงนะครับเอ่มจะเก๊กทำไมเนี่ยและจดหมายไก่เขียนนั้นก็เป็นของเซงาวะจริงๆนะเออเซงาวะยอมรับเองเลยว่าลายมือของเธอเนี่ยไม่ค่อยจะสวยนักจู่ๆเซงาวะก็เริ่มทำท่าทางเขินอายและพูดว่าวันที่ต้องพูดเรื่องแบบนี้มาถึงแล้วงั้นเหรอนางิก็ได้บอกให้เซงาวะเนี่ยใจเย็นๆก่อนก็ได้แต่ว่าเรื่องแบบนี้ผู้ชายอย่างฉันควรจะเป็นคนพูดเองหรือเปล่าแต่เซงาวะก็ได้ตั้งสติและพูดว่าอุมิโนะนางิคุงฉันจะไม่มีทางแพ้เธอเด็ดขาดสอบวัดระดับครั้งหน้าคนที่จะได้ที่หนึ่งเนี่ยก็ต้องเป็นฉันขอบอกไว้ก่อนนะที่เธอได้ที่หนึ่งในการสอบครั้งนี้เพราะฉันหยุดเรียนไปทำบุญครบรอบให้กับญาติหรอกนะและถ้าหากฉันมาโรงเรียนคนที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยต้องเป็นฉันแน่นอนแล้วอีกอย่างไม่ว่าจะสอบกลางภาคไปภาคหรือว่าครั้งไหนๆเนี่ยฉันก็จะเอาชนะให้ได้ทุกครั้งเลยไม่ว่าจะงานแข่งกีฬาสีแข่งว่ายน้ำแข่งเข้าเวรเช้าวัดความเร็วในการทำความสะอาดหรือแข่งกินเร็วฉันจะเป็นฝ่ายชนะให้หมดฉันจะไม่มีวันแพ้ให้กับอุมิโนะคุงแน่นอนและทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ที่เซงาวะจะพูดนะครับแต่นางิคุงก็ได้คิดว่าอะไรวะเนี่ยเทระเบิดไปเลยและการสอบวัดระดับครั้งหน้านางิก็ต้องคว้าที่หนึ่งมาให้ได้ตัดภาพไปอีกทีนางิคุงเนี่ยก็ดันเป็นไข้ขึ้นมาซะงั้นเลยแต่นางิก็ดันทุลังที่จะอ่านหนังสือให้ได้นะครับเอลิกาเนี่ยดูท่าว่าเธอจะคิดอะไรสนุกสนุกออกนะครับนางิที่กำลังท่องหนังสืออยู่เนี่ยเอลิกาก็ได้มาเคาะประตูเรียกซึ่งเธอก็ได้แปลงโฉมเป็นแพทย์หญิงมาดูแลนางินะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอลิกาแค่อยากจะเล่นเป็นบทคุณหมอเฉยๆนะเอลิกาก็ได้บอกว่าเธอแค่อยากจะลองดูแลคนในบ้านสักครั้งดูและเอลิกาก็ได้คิดว่าที่นางิเป็นหวัดเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะเธอก็ได้จู่ๆคุณพ่อโซอิจิโร่ก็ได้ส่งข้อความมาหาเอลิกาและบอกว่าพ่ออยู่โรงเรียนแล้วนะอย่ามาสายล่ะส่วนนางิอาการของเขาเนี่ยก็เริ่มจะไม่ดีแล้วนะครับแต่ก่อนที่เอลิกากำลังจะออกไปโรงเรียนจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงดังภายในบ้านตัดภาพไปอีกทีนางิได้ตื่นขึ้นมาภายในห้องของเอลิกานะครับนางิก็ได้ถามกับเอลิกาว่าฉันเป็นอะไรไปเอลิกาก็ได้บอกว่าฉันได้ยินเสียงดังโครมเลยขึ้นไปดูที่ห้องพอเอลิกาขึ้นมาดูเนี่ยก็ได้พบว่านางินอนหมดสภาพอยู่เอลิกาก็ได้บอกว่าถ้าขืนนายดันทุลังแบบนี้นายจะสอบได้ที่หนึ่งได้ยังไงนางิก็ตกใจที่รู้ว่าเอลิกาเนี่ยรู้เรื่องนั้นได้ยังไงแต่นั่นก็เป็นเพราะว่านางิเนี่ยป่วยจนนอนละเมอเลยนะไม่เอาที่สองเอาที่หนึ่งเว้ยเอลิกาที่เพิ่งเคยเห็นคนที่พยายามสุดตัวขนาดนี้เป็นครั้งแรกก็ทำให้เธอคิดว่ามันสุดยอดมากๆเลยนะซึ่งนั่นก็เป็นคำชมคำแรกที่นางิเพิ่งเคยได้รับเลยนะครับตัดภาพไปอีกทีนางิคุงได้ออกบ้านแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ส่วนเอลิกาเนี่ยก็ยังชิวๆเหมือนเคยนะทางด้านเซงาวะเองคุณแม่ก็พูดเลยว่าต้องให้พูดอีกกี่ครั้งถึงจะฟังแม่บอกแล้วไงว่าลูกไม่ต้องตั้งใจเรียนขนาดนั้นก็ได้แต่เซงาวะก็ไม่สนใจคำพูดของคุณแม่และตั้งใจที่จะเอาที่หนึ่งของเธอกลับมาให้ได้ และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปรักอลวนคนสลับบ้านตอนที่ หนึ่งถึงสาม นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ